ช่วยฉันด้วยนะ เธอช่วยฉันด้วยฉันถูกทำร้ายมา
ขอบใจ
โอ้ยโอ้ยแต่ใจ
มาขอร้องให้ฉันช่วยเธอ
มาช่วยฉันด้วยนะ
เป็นอะไร เป็นใครมาจากไหนฮะ
ฉันนะนะมีชื่อว่าเรวดีเป็นพระคู่มั่นของเจ้าพี่สนธยา เป็นอะไรเนี่ยฮะ
พี่เรวดี
คุยกับใครเนี่ย เป็นไปเยอะ โอ้โห โอ้โห สนุกไหมเล่า
แม่ มารับเชิญทั้งที ให้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ดี มันดี อ๋อ
ช่วยฉันด้วยนะฉันขอร้องนะจ๊ะถ้าอยากได้อะไรฉันจะหามาให้ทุกอย่างเลย
เนี่ยเหรอ ผู้หญิงที่ชื่อว่าเรวดี
ใช่แล้วจ้ะ
สวยเนาะ สวยมาก สวยที่สุด
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
แต่ถ้าเรื่องจริง พี่สวยกว่า
จ้ะเรื่องนี้หนูยอม
อะไรแม่เจ
มาช่วยฉันด้วยนะ
เป็นคู่หมั่นของสนธยา
ใช่แล้วจ้ะ
ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ
บอกอะไร
ฉันเอง เป็นแฟนของสนธยา
ไม่จริงอะ
แล้วสนธยาก็พูดเอาไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าเธอตาย สนธยาจะรักฉัน ดังนั้น มึงจะอยู่ทำไมล่ะ กูจะปล่อยชีวิตมึง แต่หนังหน้าสวยๆของมึง กูอยากจะรู้นะ
ไม่นะฉันขอร้อง
ถ้าหน้ามึงเละหรือผุพังขึ้นมา
ไม่ฉันขอร้อง
สนธยาจะรักมึงหรือเปล่า อย่าเลยอย่า สะใจไว้ ทำไม แกเคืองอะไรฉัน นี่มันแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ของกวางขาวนะ ถ้าเกิดว่าเต็มร้อย แกจะรับฉันไม่ได้
เฮ้ยจ้าจ้า